อืม อืม อืม
อืม
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะวันนี้เราพามากินอะไรคะ
ดีจ้า พามากินตำซั่วหมูยอจ้า
แบบจุกๆไปเลยสดน้ำกันดิ
ฉันไง ให้จังไดเขาจะกินเบิด
แต่แสบบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงกลืนแบบ
ไปจ้ะพี่น้องก็สิไปลงมือกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้เด้อจ้า แซ่บๆพี่เกิดจ้า
อ๋อ
มันติวๆกันนะ
แบบนี้แหละเนาะมันจะสิสวง
ขนมเส้นบ่ให้ตัดเส้นเด้ เสียไว้หมุน หมุนคุลุยคุลุยคุลุย
หมูยอแบบ
สั่นสิ้นเดียว
เป็นอะไรคะชอบกระดิ่งไม่เข้าใจ
ทำไมฉันไม่รู้ตัวเลย
เด้อมันยงเส้นน้ำกัน
ยกเสร็จได้นิ้วหัว กรอบเลย ผักขาหอมๆพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ
ถ้าไม่ให้ใช้อ่ะ
ใช้ไปแล้วไง
ผมติ้วติ้ว
สะใจครับ รู้หาผักขาแทงมือ
อืม
แหลกโลดพี่น้องเอ้ย
ห่อผัก อืม อืม
เอาหัวก็กรอบเลย
อืม
เอาห่วงขายตึก
ขายมะม่วงจนได้ขายตึก
บ่แม่นบักม่วงสุกเลยพี่น้องเป็นพันมัน
ยังไม่สุกเหรอ
บ่
อีหลีตัว
แต่ว่าอีก 2-3 มื้อ เลยพฤหัสไปก็สุกแล้ว
อืม นี่เล่นไม่เปลี่ยนเลยนะ
เออ ใช้ได้ตลอดโอ้ย
ตามคิวสิคะรอคิวหน่อยไม่ได้หรือไง อืม
โมโหหิวเต็เนี่ย
อ๋อ
จะค่อยเขาเบิดเอาเดี๋ยวได้ค่อยเขาเบิดเอา เขามีแต่ห่อเมียงอันนี้ห่อตำบักหุ่งนะพี่น้อง ห่อตำซั่ว โอ้โหทำยังไงตาสวดที่ได้เขาสิเขาเบิดนี่ แบนพินเขาเบิดที่บอกเมื่อกี้
อร่อยไหม สะอมนี่ ถ้าเราอยากกินแบบ สดๆนี่มันจะไม่กินเด้ ถ้ากินแบบลวกมันจะไม่ค่อยมีกลิ่น
ไม่ได้อรรถรส
วันนี้หมูยอเยอะมาก ว้าย
หมูยอตัวโซโลโซโล
ก็ตำหมูยอเนาะ
เออ
น้ำกับนัวขนาด
นัวอีหลี
พอกินเสร็จแล้วก็
ว่าเป็นน้ำรวมทง น้ำไหลว่ามันน้ำรวมทงเหรอ
มันกลับมันหมดแล้วเหรอ แล้ว ขอกินเป็น
ไม่ละข้างเอื้ออยู่มันค้าง
ตอนนี้เริ่มแบบไม่แน่ใจว่าเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงกระต่าย
กินผัก เสียงยำกรอบแห้ง
ข้าวดี
ขอขนมเสร็จเลยนะพี่น้อง
คือบ่เบิ่งเลยนะ
เสียดายน้ำนัว เอาอย่างใส่อยู่เจ้าของคือบ่เบิ่ง
อ่ะตัก
โอ้
บ่
เนี่ย
นั่นนะเข้าฟัน บางคนเขาบอกว่า
เนี่ย
ก็บอกกิน มันบอกให้แซ่บๆ กินทุกวันก็บ่ไหวดอก อันนี้ก็ว่ากินทุกวันอยู่เด้ เอาไปโหลด ไป
อันนี้ก็ตำเพิ่ม จะบอกว่าเว้นวรรคแน่ประเดก
กินชั่วโมงเลย วันนี้ว่าจะไม่ทำเลยนะ
มากนะ มีเวลากับเฮโรด
มี FC ถามว่า งานประจำทำอะไร
อ๋อ ทำงานโรงงานค่ะ
เธออายไหม
ทำไมถึงทำอาชีพ อิสระสุจริต
อาชีพอิสระ <laughs> อิสระมากเลย มันเคยเล่าให้ฟังอย่าง
ว่า
มีผู้บ่าวทักมาจีบฉันในเฟซ เขาถามว่าทำงานอะไรมันก็ตอบแบบมั่นใจเลย ทำงานโรงงานค่ะ หายมิสซิลี
โดนไปเนี่ย
โดนแล้ว แล้วก็ไม่ถามอีกเลย
คนเขาทำงานได้บ้านงานโรงงานได้บ้านได้รถเยอะแยะ
สำหรับเธอความคิดเธอ เพราะว่า ข้อดีข้อเสียมันคืออะไร
ก็ดีหรอ มันก็ได้ตังค์อ่ะ ที่หนึ่งเลย
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละรถ ข้อเสียดิ
ข้อเสียเหรอ
กากว่าว่า
อะไรอย่างนะ
กากว่าว่านี่
คิดก่อน ก็บ่มีได้ข้อเสีย คู่แข่งหลาย แข่งกับเวลา เฮ็ดอีหยังแล้วมันได้เงินก็เฮ็ดทั้งนั้นแหละ เมื่อก่อน ฉันเรียนอยู่ม.6 นะ แล้วปิดเทอมเนี่ยฉันก็ไปทำงานก่อสร้างกับแม่
อืมจริงเหรอ
แล้วมีคนที่บ้านบอกว่า จบตั้งม.6 ไปทำงานก่อสร้างเหรอ
อืม
ว่าให้แม่ฉัน
เนาะ
แม่ฉันก็บอกว่า อะไรที่ได้ตังค์ก็ทำหมดแหละ ไม่เลือกงานไม่ยากจน
หนักไหม
หนัก แบกเลย
ตากแดดไหม
ใช่
เหรอ
เขาเป็นคนไม่ชอบใส่ถุงมือนะเขาจะเสื้อยาวแค่นี้ หลังมือนี่ก็ดำคนละสี
ค่ะ
ร้อน
เงินเดือนงวดแรกไปทำอะไร
วันแรกเหรอ ก็เก็บ
เราทำที่นี่มากี่ปีละ
ตั้งแต่ปี 10 13 ปีแล้ว
อยู่ทนหรือทนอยู่
ชิลอยเขาด่าฉันเห็นยังดูนี่
หืม
อยู่ทน
อืมทนอยู่
อยู่ทน
อืม แม่นอยู่บ่
คนรักโรงงานเยอะ
อืมยังเสืออยู่เมื่อก่อนนะ จะเก็บเสื้อผ้าไปอยู่โรงงานแล้ว เฮ็ดแต่งานดูหลาย
เฮ็ดปานนี้ก็ยังบ่มีเงินอยู่ เฮ็ดงานมื้อละ300กินมื้อละ500พุ่น
ธรรมดาละ
ไปตลาดว่าซั่นหิวมาว่ามันรถพุ่มพวง สุดยอด นัวอีหลี ไปจะมื้อนะไปจะมื้อนี้พี่น้องเมนู ตำหมูยอแซ่บนัวลึกคือเก่า
เอาไหม ตำซั่วหมูยอ
เขาไปแล้วยังค่ะ
ตำหมูยอ
ไปจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ตำซั่วหมูยอ เทค3 <laughs> ไปจ้ะพี่น้องมื้อนี้ตำซั่วหมูยอแซ่บๆคือเก่า แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาโลดเบิด หลอนแกกแสกปันในประกอบ ไปจ้ะพี่น้องก่อนจากกันมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านั่นแหละเด้อ เรามาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า